สวัสดีครับโดนัทสุภวิทย์ทองยืนนะครับตอนนี้โดนัทก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W แล้วนะครับตอนนี้มาอัปเดตในการทำจมูก 11 เดือนนะครับ จมูกตอนแรกคือจะเป็นคนที่มีฮัมที่ค่อนข้างสูงแล้วปลายจะค่อนข้างจะงุ้มครับเลยทำให้ เวลาหันข้างเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราดูแบบหักๆนิดนึงอย่างเงี้ยครับแล้วยิ่งคางที่เราตัดด้วยเลยทำให้หน้าเราฝั่งข้างเลยไม่ค่อยรับกับหน้าปกติครับหลังจากที่เราไป consult ใช่ไหมคือคุณหมอจะบอกเราว่าเราควรแก้ไขจุดไหนจุดไหนที่ไม่ดีควรเติมตรงไหนอย่างเงี้ยครับคือทำให้เรามีความมั่นใจว่าเป็นคุณหมอที่ไม่ทำให้เรากลัวแล้วก็คุณหมอมีฝีมือเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆครับ คนส่วนใหญ่ที่เขาเห็นเนี่ยเขาถามว่าทำที่ไหนจมูกสวยมากส่วนตัวเราก็แบบพอมีคนชมปุ๊บเราก็ดีใจแล้วรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้นครับรู้สึกชอบมากๆครับ ครับผมก็ฝากนะครับสำหรับใครที่มี plan จะทำจมูกหรือว่าจะทำศัลยกรรมนะครับแนะนำที่นี่เลยโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะครับเพราะว่าที่นี่มีคุณหมอเชี่ยวชาญมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็มาตรฐานโรงพยาบาลที่สูงนะครับก็ยังไงฝากที่นี่ด้วยนะครับโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ครับ